แล้ว ขั้นตอนครับอยากทราบ หนึ่ง น้ำเป็นส่วนสำคัญที่ชักนำดอกใช่ไหมครับ
เอ่อถูกต้องค่ะ เพราะว่าเราได้กักกักน้ำ
ทีนี้น้ำ ธรรมดา มันก็ ไม่สามารถที่จะ ทำให้สมบูรณ์เต็มที่ได้แต่เรามี อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ
ถูกต้องค่ะ
ผสมลงไปในน้ำด้วย
ใช่ค่ะ
วิธีใช้มีสองรูปแบบคือผสมฉีดพ่นแล้วก็มีหยอดโคนด้วยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
อ่า
มีมีผสมฉีดพ่นทุกๆห้าถึงเจ็ดวัน แล้วก็ทุกๆสิบห้าวันก็จะหยอดโคนเป็นประจำสม่ำเสมอค่ะ ตลอดทั้งปี
อัตราแล้วครับ
อัตราถ้า ถ้าหยอดโคนเนี่ย น้ำน้ำขวดลิตรใช่ไหมคะ
ครับ
คือผสมน้ำครึ่งครึ่งอะค่ะ แล้วก็ผสมกันเสร็จเราก็เทเข้าไปในฟอกกี้แล้วเราก็ฉีด ฉีดไปที่โคนเลยค่ะ
ครับ
ฉีดไปประมาณสามสี่ทีอะค่ะ ช่วงช่วงหัวสปริงเกอร์มันกำลังให้น้ำอะยิ่งดีมากเลยค่ะ มันจะแตกอนู
ครับ
ค่ะ
ก็ทำให้น้ำเป็นน้ำพิเศษเนาะ
โอเค
ไม่ไม่ใช่น้ำทั่วไป
สองห้าห้าหนึ่งตั้งแต่ตั้งแต่เอ่อบำรุงดินบำรุงต้นนะคะ ตั้งแต่เอ่อตัดไปเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมคะ เราก็ใช้มา สม่ำเสมอ ทุกห้าถึงเจ็ดวัน แล้วก็ได้มีการหยอดโคนทุกๆสิบห้าวันด้วยค่ะ อย่างสม่ำเสมอ และผลที่ได้ก็คือดอกออกดีแล้วก็ แล้วก็ดอกแข็งแรงไม่ร่วง ค่ะ แมลงก็ไม่ค่อยรบกวนด้วยนะคะดร ผลที่ได้ก็คือ
ผลงานก็
แล้ว ผลงานก็คือเราจะแต่งออกยังไง <laughs> เราจะแต่งออกยังไงก่อน
เออ แต่งไปรอบนึงแล้วเนาะ
แต่งไปแล้วค่ะ เนี่ยมันเยอะ อายุประมาณราวสิบ เจ็ดถึงสิบปีอะค่ะ
อ๋อ วิธีการ นอกเหนือจากนั้น เป็นการให้น้ำนี่เราให้น้ำยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ดอก ตอนนี้ดอกก็ใกล้จะบานแล้วค่ะ แล้วก็ปรับน้ำลงมา
อ่า
ปรับน้ำลงมาเพื่อที่จะให้ความเข้มข้นของในดอกอะค่ะ เวลาเขาจะผสมเกสรหรือดอกบานนะคะ มันจะมันจะติดได้ดี แล้วก็เบาๆน้ำมาหน่อย
อ่า
แต่ไม่ได้แบบลดน้ำนะคะ
น้ำนี่ให้ พอทราบไหมครับว่า นับเป็นเวลาหรือนับเป็นจำนวนลิตรครับ
นับนับนับเป็นนาทีค่ะ นับเป็นนาที คือช่วงนี้ก็จะให้อยู่ประมาณสามสิบถึงสี่สิบนาทีอะค่ะ แต่ก่อนนั้นก็จะเป็นชั่วโมง
อ๋อ
ชั่วโมงครึ่งหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆอะค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะแถวเนี้ยมันติดทุกต้นเลย
อืม อืม
เราเวลาเราเราทำภาพเราจะได้แบบเดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่ามันเยอะมันเยอะมันเยอะ
เอ เม แนะนำตัวแล้วก็ วิธีการ ดำเนินงานที่ได้ผลงานมาแบบนี้
ไม่มีใครครบแล้วนอกจากทุเรียนกับกล้วย
วิธี เอาเมื่อก่อนเมื่อก่อนคบใคร
โอ้ยเพื่อนเหรอคะเต็มไปหมด
เต็มไปหมด
ทั้งกรุงเทพทั้งเต็มไปหมด
เออ เดี๋ยวนี้มีมีทุเรียนเป็นเพื่อน
มีทุเรียนเป็นเพื่อนด้วย <laughs> เป็นล้านเลย
แล้วทุเรียนให้ตังค์ด้วยเนาะ
ทุเรียนให้ตังค์ด้วยค่ะดร ทุเรียนไม่ทำร้ายใคร
เออ เออนี่กิ่งกิ่งสะอาดนะครับ
ค่ะ
อืม
ไม่ได้ใส่ยาลานะคะไม่เคยใส่ยาลาเลย
ครับ อืม ทีนี้เอ่อวิธีการหยอดโคนลองทำท่าจำลองให้ดูหน่อยครับว่า หยอดตำแหน่งไหนครับ
อืมสมมุติเรามีฟอกกี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวไม่รู้ลูกน้องมีหรือเปล่า
ครับอ่า อ่า
แล้วก็
จำลอง ประมาณ
ยืนอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ยิง ปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ด
พ่น อ่าโอเค
ปิ้วปิ้วปิ้วแบบปัดหัวแหลมหน่อยอะค่ะไปที่โคนเลยค่ะ
อ่า ง่าย
ใช่ขาเนี่ยเปียกไปหมดแหละเพราะว่าฉีดตอนให้สปริงเกอร์น้ำเพราะว่ามันจะแตกอนูพอดี
ๆสิบห้าวันครั้ง
สิบห้าวันครั้งค่ะ
อ่า ได้วิธีไปสองวิธี
แถวที่บ้านมีปิ้วปิ้วป่ะ ไอ้ปิ้วปิ้วอะมีป่ะ จะจะให้จะให้ลูกน้องประจำ
อ่า
เนี่ยไม่ค่อยอยากจะบอกใครเลยอะเพราะว่ากลัว <laughs> กลัวทุเรียนเลอะ
กลัวกลัวกลัวทุเรียน
<laughs> กลัวกลัวคู่แข่ง
แข็ง วิธีการมันทำไม่เหมือนกันเลยคุณเมย์
ค่ะ
แล้วก็ดินสภาพสวน จริงๆแล้วเขาเขาแทบไม่เชื่อเราหรอก มีคนเชื่อน้อย
ค่ะ
<laughs>
เขาก็แบบเอยวิธีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เนี่ย
เราก็อยากจะเป็นส่วนตัวแต่ว่า จริงๆแล้วคนก็ไม่เชื่อเราหรอก
เขาเชื่อค่ะถ้าเงินเข้ากระเป๋าหนูอะแล้วเงินก็เข้ากระเป๋าแต่หนูไม่ค่อยบอกใครหรอกว่าเงินมันเข้ากระเป๋าหนูแล้ว บอกไปหนูก็เสียเสียตังค์เยอะใช่ไหมคะ อยู่อยู่ในสวนนี่แหละ <laughs> ใช้ตังค์
เออ
ทำชาบูกินกับลูกที่สวน
ให้ดูนะ อันเนี้ยจริงๆอันเนี้ยมันรุ่นรุ่นสองนะครับ เนี่ยที่ติดมาแล้วนะครับ
เออ
สี่สี่สี่ลูกที่ที่ออกเกล็ดแล้วอะค่ะ
มันมี จริงๆมันมีรุ่นแรกนี่รุ่นสองน้องชายผมเขาไม่ค่อยเชื่อไงผมบอกผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่อะจริงๆเนี่ย
นั่นน่ะ
รุ่นนี้เอาออกหมดเลย
อืม
<laughs> อันนี้มันหลงอยู่ฮะ
ที่ที่มันเป็นมันติดแล้ว
อืมอ๋อรุ่นเออ
เห็นไหมฮะ
อะค่ะ
เออเขาเอาออกหมดเลยเขากลัวไงว่าเดี๋ยวมันจะไปพานรุ่นหลังร่วงไงนี่แต่ง
ใช่ เออ
โอ้แต่งออกนี่เกินครึ่งนะครับ
อืม
ที่เหลืออยู่นี่ไม่ถึงครึ่งนะ
ก็ต้องแต่ง
ไม่งั้นก็มีรุ่นแรกนั้นตั้งเยอะแล้วเนี่ย
เออ
เราไม่กลัวไงเราบอกมีอาร์ดีมีอะไรผมไม่ค่อยกลัวร่วงเท่าไหร่อ่ะใบอ่อนออกอะไรเงี้ยแต่ทุกคนเขาจะกลัวใช่ไหมฮะ
เห็นเอาขวดอาร์ดีมาบอกนะ อืม
ทุกคนก็จะกลัวมากเลยใบอ่อนออกแล้ว
ใช่ใช่
<laughs> มีปัญหา
เขากลัวไอ้สลัด
ใช่เราเคยใช้เรารู้ว่าต้นไม้แข็งแรงไม่ค่อยสลัด
อืม อืม
แล้วมันเกี่ยวไหมคะดร
เกี่ยวด้วย
ที่ว่าที่ว่ามันสลัดหรือไม่สลัด
เนี่ยนะที่พี่บอก
ที่ว่าพี่ถีบน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าถ้า
ถ้าต้นเราแข็งแรงเราใช้ อาร์ ดี มันก็ไม่สลัดไม่ถีบใช่ไหม
ถ้าปกติถ้าถ้าไม่ใช้อาเดียสลัด
ใช่ครับ
อ๋อถ้าใช้อาร์ดีไม่
เขาเลยกลัวกันนะแต่ผมเคยใช้แล้วผมใช้มา
ไม่สลัด
อืม
ของด็อกเตอร์สี่ห้าปีแล้ว
ไม่งั้นมันจะ ไม่งั้นมันจะเป็นงานวิจัยได้ไง
เออ
ใช่ไหม
<laughs>
เนี่ยเห็นไหม พี่เคยบอกไงบอกพี่ไม่กลัวสลัด
แฟนเขาเชื่อมากเลย
อ่าแต่ว่าคนอื่นน่ะเขากลัวไงผมไม่กลัวไง
เพราะว่า คนไหนเกษตรก็ไม่ไม่ใช่สิ่งใหม่เขาไม่ปล่อย
อุ้ยนี่
มันมีผล
แต่งออกเกินครึ่งนะครับเนี่ยเหลือไม่ถึงครึ่งนะเนี่ยที่แต่งนะครับ
อืม ใช่ใช่เคย
แต่งออก
เคยเห็นว่าแต่งแล้วไง
แต่งแต่งอย่างนี้
แต่งเยอะมากเลย
อืม
ต้องต้องออกอีกไหมคะ
ก็ มันก็แต่งเออสองรอบอะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวหางแย้ไหมเราค่อยแต่งอีก
แต่งลูกอีก แต่คืออย่างนี้มันไม่แย่งอาหารแล้วใช่ไหมคะเหมือนเหมือนปล่อยให้มันบานไปบางต้นมันเริ่มบานแล้วนะคะ
ใช่ใช่ ใช่มัน นี่แหละ นี่แหละถูกละ ช่อหนึ่งก็ประมาณนี้แหละ ประมาณยี่สิบเมตรสามสิบเมตรอย่างนี้แหละ ถูกละ
ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ
เออ เนี่ยวาง วางตำแหน่งได้ดี
สวัสดีค่ะเมลิษาพาทำสวนจันทบุรีนะคะสวนมังกรฟ้าทุเรียนจันทบุรีค่ะก็ได้ใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ตั้งแต่ตั้งแต่บำรุงดินบำรุงต้นนะคะตั้งแต่ตัดไปเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมคะเราก็ใช้มา สม่ำเสมอทุกๆห้าถึงเจ็ดวันแล้วก็ได้มีการหยอดโคนทุกๆสิบห้าวันด้วยค่ะอย่างสม่ำเสมอและผลที่ได้ก็คือดอกออกดีแล้วก็ แล้วก็ดอกแข็งแรงไม่ร่วง ค่ะแมลงก็ไม่ค่อยรบกวนด้วยนะคะดร ผลที่ได้ก็คือ
ผลงาน
เรา ผลงานก็คือเราจะแต่งออกยังไง <laughs> เราจะแต่งออกยังไงก่อน
อ่า แต่งไปรอบหนึ่งแล้วเนาะ
แต่งไปแล้วค่ะเนี่ยมันเยอะ มีดอกบานแล้วด้วย
อืม
ค่ะ
แล้ว ขั้นตอนครับอยากทราบ หนึ่ง น้ำเป็นส่วนสำคัญที่ชักนำดอกใช่ไหมครับ
เอ่อถูกต้องค่ะเพราะว่าเราได้กักกักน้ำ
ทีนี้น้ำ ธรรมดา มันก็ ไม่สามารถที่จะ ทำให้สมบูรณ์เต็มที่ได้แต่เรามี อาร์ ดี สองห้าหนึ่งนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ผสมลงไปในน้ำด้วย
ใช่ค่ะมี อาร์ดีสองห้าห้าหนึ่ง
วิธีใช้มีสองรูปแบบคือผสมฉีดพ่นแล้วก็มีหยอดโคนด้วยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะมีมีผสมฉีดพ่นทุกๆห้าถึงเจ็ดวันแล้วก็ทุกๆสิบห้าวันก็จะหยอดโคนเป็นประจำสม่ำเสมอค่ะตลอดทั้งปี
อ่า อัตราละครับ
อัตราถ้า ถ้าหยอดโคนเนี่ยน้ำน้ำขวดลิตรใช่ไหมคะคือผสมน้ำครึ่งครึ่งอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ผสมกันเสร็จเราก็เทเข้าไปในฟอกกี้แล้วเราก็ฉีดฉีดไปที่โคนเลยค่ะ
ครับ
ฉีดไปประมาณสามสี่ทีอะค่ะช่วงช่วงหัวสปริงเกอร์มันกำลังให้น้ำอะยิ่งดีมากเลยค่ะมันจะแตกอนู
ครับ
ค่ะ
ก็ทำให้น้ำเป็นน้ำพิเศษเนาะ
น้ำเผ็ด
ไม่ไม่ใช่น้ำทั่วไป